คิดถึงชุดแต่ง คิดถึง AC at Sport Car Body Kit
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่โชว์รูม Aion นะครับกับ Aion V ตัวปี 2026 นะครับก็วันนี้เรามาติดตั้งชุดแต่งทรง NEXTER กันนะครับก็สไตล์จะออกเป็นแนวสปอร์ตหรูนะครับเดี๋ยวพาไปดูในรายละเอียดกันครับผม
ชิ้นหน้าขนาดกำลังดี สีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านสไตล์ลิ้นแต่ง ให้ความสปอร์ตเท่ลงตัว ชิ้นข้างสไตล์เรียบหรู สีดำเงาตัดด้วยแนวเส้นสีเทาให้ความพรีเมียม ชิ้นหลังดีไซน์เรียบหรู เพิ่มมิติและความพรีเมียมด้วยแท้งสีเทาเงาในโซนกลาง สนใจติดต่อ Line ID @sportcar และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ